เราอยากรู้ว่ามี
ลูกแล่นมาหา
อยากรู้ว่ามีแล้วน้องเขาจะทำยังไง ประเทศลาวนะครับ ที่ข้ามมาในประเทศไทย จะต้องไปทำงานที่ จังหวัดใหญ่ ๆ ของเมืองไทยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่ เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทั่วโลกนะครับ วันนี้เราจะมาตามติดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนะครับ ทาง ไทยกับกัมพูชาที่มี ข้อพิพาทกันนะครับ แล้วก็มีกระแสข่าวหลายๆข่าวบอกว่า ทาง ทางการของไทยนะครับได้ มีการตรวจเข้มนะครับ ให้คนไทยที่จะไปทำงานที่ปอยเปตนะครับ มีการสแกนมีการตรวจนะครับ ในการคัดกรองที่จะไปทำงานที่ ปอยเปตประเทศกัมพูชานะครับ ประหนึ่งว่าก็เหมือนกับการไม่ให้ไปเนี่ยแหละครับเนาะ แต่นี้มันก็มีข่าว บอกว่าทางประเทศลาวก็ แรงงานประเทศลาวก็ได้จังหวะพอดีพี่น้อง <laughs> ได้จังหวะพอดีเลย ก็เลยผมก็มาโยงเข้ากันเลยครับว่าวันนี้ผมก็จะมาถ่ายทำเกี่ยวกับ พี่น้องชาวลาวที่ เขาจะเดินทางไปทำงานที่ ประเทศไทยนี่ มันมันเป็นช่องโอกาส มันเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เหมือนกับแจ็คพอตเลยนะครับ คือคนกัมพูชา ผู้นำประเทศเพิ่นก็เรียกกลับนะครับ ก็มีโอ้โหคอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายบางคนเป็นคน กัมพูชาเองก็ไม่อยากกลับนะทุกท่านไม่อยากกลับ เพราะว่าทำงานที่ไทยแล้วก็มีรายได้ ดีกว่านะครับโอ้โหเห็นภาพเลยครับในการถ่ายคลิปเนาะ มีมีมีช่องหนึ่งเพื่อนถ่ายนะเพื่อนก็ถ่ายตอนนี้เพื่อนกำลัง กอกถ่านนะครับถ่านที่ ทำมาจากฟืนนะครับเพื่อนบอกนี่รายได้ของผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าให้ผมไปทำงานที่ กัมพูชากลับไปกัมพูชาแล้วผู้นำประเทศจะให้ผมมีรายได้แบบนี้ไหมทำได้ไหมและเวลามารักษาตัวนะครับรักษาตัวนี่ ที่ประเทศไทยปกติที่มารักษาตัวประเทศไทยมีโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือครบแล้วจะให้ผมเวลาผมเจ็บป่วยไข้เนี่ยให้ผมไปรักษาที่ประเทศกัมพูชานี่ คุณสร้างโรงพยาบาลให้ผมได้ไหมก็อันนี้ก็คือปัญหามีประเด็นนะถกเถียงกันเยอะแยะมากมายวันนี้เราจะไปดูนะครับ เกี่ยวกับ พี่น้องชาวลาวข้ามมาตามที่เป็นข่าวหรือเปล่าแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับเรามาชมบรรยากาศที่จังหวัดมุกดาหารสดๆณขณะนี้ก็คือ มันมีการขนย้ายนะครับขนย้ายรางรถไฟนะครับ จังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดที่ ได้รับนะครับ งบประมาณโครงการสร้างรถไฟทางคู่นะครับระหว่างนู่นแหละครับทางบ้านไผ่นู่นแหละครับแล้วก็จะข้ามไปทางประเทศลาวนะครับ จะเป็นอย่างไรกับ รถไฟทางคู่นะครับตอนนี้มีการขนย้ายแล้วไปดูภาพกันเลยครับ ก็มาชมบรรยากาศกันนะครับทุกท่านนะนี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะมีรถพ่วงนะครับ ขนาดผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นสิบแปดล้อหรือว่ากี่ล้อนะครับอันนี้ ข้อมูลเกี่ยวกับรถ พ่วงนี่ไม่มั่นใจจริงๆนะครับ ทุกท่านแต่ว่าดูครับ ก็จะมีจอดกันอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งขา เขาเรียกว่าขา ขาออกนอกประเทศเนาะ นะครับ ขาออกนอกประเทศก็จะมีรถพ่วง นี่ครับ เป็น รางรถไฟนะครับ โอ้โหเขาไม่รู้ว่าเขาจอดตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะครับ นี่ น่าจะ น่าจะมาจอดนอนนะ ผมคิดว่านะ น่าจะมาจอดนอนแล้วก็ เตรียมพร้อมที่จะเดินทางข้ามประเทศเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกท่านนะ นี่สุดหูลูกตาเลยนะครับ รถพ่วง ขนรางรถไฟนะครับจอ ตรงสะพานมิตรภาพ ทางขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ หลายคันครับนู่นนู่นนะครับ เป็นหลายกิโลนะครับ นี่ทุกท่าน เห็นไหมครับ โอ้ คันหนึ่งนี่บรรทุกได้เท่าที่ ในสายตานะทุกท่านนะ ประมาณ สอง สี่ หก แปด สิบประมาณ สิบรางสิบกว่ารางนะครับไปถึงยี่สิบนะเพราะว่ามัน มันน่าจะเป็นเหล็กพิเศษแหละทุกท่าน เขาเรียกว่าเหล็กตันเนาะถ้าเป็นภาษานั่นเนาะ เหล็กตัน นะครับ เห็นไหมครับ นี่ โอ้สุดหูลูกตาเลย นี่ยังมาเรื่อยๆนะครับอยู่ข้างหลังผมนะครับวิ่งมาหนุน นี่ผมส่องให้ดูครับนี่ ก็จะมาจอด อยู่ตรง เขาเรียกว่าบายพาสนะครับบายพาสสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหารสวรรณเขต หันหน้ารถนี่ไปทาง สวรรณเขตนะครับก็น่าจะขึ้น คิดว่าน่าจะขึ้นสะพานแหละผมว่านะ ทางรถไฟนี่จะไปอยู่ประเทศลาวหรือเปล่า เพราะว่าเขาเรียกว่า ทางรถไฟ ทางคู่นะครับ บ้านไผ่ สวรรณเขตหรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้หาเดี๋ยวหาข้อมูลมาให้อีกนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะคอมเมนต์มาบอกว่าไม่รู้ข้อมูลนะแต่ที่เท่ารู้มานี่ ก็เป็นโครงการนะครับของ อ่านักการเมืองท่านหนึ่งเนาะนะครับ สำเร็จแล้วนะครับนี่สำเร็จแล้วนี่ จะมีทาง ทางรถไฟทางคู่นะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังของ ขบวนนะครับ รถ รถไฟ ขน ทางรถไฟนะครับรางรถไฟนะครับนี่เป็นรางนะครับเป็นราง รางรถไฟทางคู่นะครับโอ้ยทุกท่าน นะตื่นเต้นแทน พี่น้อง ชาวจังหวัดมุกดาหารและก็จังหวัดที่ จะได้มีรถไฟวิ่งผ่านนะครับ นี่ครับ โอ้ โหมีการ ตากผ้าอยู่ใต้รถด้วยนะครับนี่โอ้ สุดยอดเลยนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ผมมองเห็นสิ่งหนึ่งนะทุกท่าน ผมมองเห็น อ่าเขาเรียกว่า รถ รถขายไอ้นั่นนะครับ รถขาย กับข้าวเนาะ นะครับ รถขายกับข้าว เขาเอาเอารถแบบคล้ายๆรถซาเล้งนะครับมาขายเนาะ นะครับรถซาเล้งเห็นไหมครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โห นี่เราจะไปดูกันนะครับว่าเขาขาย โอ้ขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวครับนี่ เอฟ ซี เราก็เข้ามาสู่ ด่านนะครับ มิตรภาพ ไทยลาว แห่งที่สอง จังหวัด มุกดาหารแล้วนะครับทุกท่าน ก็จะมี รถ ขนส่งสินค้านะครับจอดเรียงราย สองฝากฝั่งถนนทางเข้านะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมได้สอบถามพนักงานขับรถแล้วนะครับเกี่ยวกับรางรถไฟนะครับ ทางคู่นะครับ ก็คือเขาขนมาเนี่ยเขาจะมาเก็บไว้ในโกดังที่อยู่บริเวณนี้นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ที่จะเอาข้ามไปประเทศลาวนะครับ อันนี้แจ้งเพื่อความ ให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจเนาะนะครับ ขนมาเก็บไว้นะครับ เป็นโกดังนะครับเป็นโกดัง เดี๋ยวเราจะไปที่ป้ายด่าน พรมแดนมุกดาหารนะครับนี่เห็นไหมครับป้ายครับ เอฟ ซี ครับเราก็มาถึงที่ด่านพรมแดนนะครับ นี่ครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ มุกดาหารสวรรณเขตนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับบริเวณ ด้านในนะครับว่ามี ทางพี่น้องชาวลาว ได้มีการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ที่จะไปทำงานนะครับ ตามจังหวัดต่างๆ ซึ่งเป็นโอกาสที่ทางพี่น้องนะครับได้ยินข่าวนะครับกัมพูชาได้เรียก นะครับ พลเมืองนะครับที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ ที่อาศัยอยู่ในเมืองไทย แรงงานต่างด้าว กัมพูชากลับประเทศนะครับโดยผู้นำก็ได้ นะครับเรียกตัวกลับนะครับ ส่งผลให้พี่น้อง ชาวลาวนะครับ เป็นข่าวนะครับ ว่านะครับเป็นโอกาสอันดีที่จะได้เดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับไปดูด้านในกันเลยครับไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณด้านในนะครับ ด่าน ศุลกากรนะครับ หรือด่านนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะมีทางเข้าเป็นด้านซ้ายนะครับ ด้านขวานะครับเป็นทางออกนะครับตอนนี้ก็มีรถโดยสารประจำทางระหว่างประเทศ สวรรณเขตมุกดาหารนะครับกำลังวิ่งออกมาพอดีเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะมี พี่น้องทางลาวได้ เดินทางมา ตามเป็นข่าวหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ขนส่งจังหวัดมุกดาหารด้วยนะครับว่า จะ มีพี่น้องชาวลาว บริเวณขนส่งหรือเปล่านะครับ อันนี้ น่าจะมารอนะครับนี่มารอ จอด ให้พี่น้องนะครับลงที่บริเวณด่านเสร็จแล้วก็จะรับ ไปที่บขสหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่บขสมุกดาหารนะครับ เราเข้ามาด้านในแล้วนะก็มีจริงๆทุกท่าน มีพี่น้องชาวลาวนะครับ เดินทางถือกระโปรงกระเป๋านะครับ นะเข้ามาจริงๆทุกท่านแล้วก็อยู่ในชานชาลาด้านในนะครับ ที่พักผู้โดยสารก็มีนะครับนี่ นะครับ โอ้นี่ครับ เห็นไหมครับ ไปนู่นแล้วนู่นครับนู่น ไปทางไหนนอกไป มาตาพุ่นบ่ คนไทยบ่ อ๋อเขาเขาเขาว่าคนคนลาวข้ามมาเยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
เยอะเหรอโอ้เขาจะไปทำงานเนาะเห็นบอกว่าเขมร เขมรกับลาวมานะทุกท่านนะตอนนี้ นู้นนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกท่านนี่ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ด้านในเขาน่าจะไม่ให้ถ่ายเราถ่ายบริเวณรอบนอกก็แล้วกันเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ข้ามมานี่ครับ อันนี้ก็มีรถตู้นะครับมารับเนาะ มารับเพื่อที่จะน่าจะไปทำงาน ที่ ต่างจังหวัดของประเทศไทยนะอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีของพี่น้อง ชาวลาวในช่วงนี้นะครับ เรียกว่าแจ็คพอตเลยนะครับ เล่าข่าวมาหลายบ่
มื้อนี้บ่หลายปานใดหมู่บ้านก่อนหลาย
หลายคือเขาได้ข่าวว่า กัม
แรงงาน
กัมพูชากลับเมื่อ
แม่นบ่
ลาวได้โอกาสไปเฮ็ดงานได้บ่นี่
แม่น
มื้อนี้บ่หลายบ่
มีก็เริ่มหลายอีกสองร้อยคนเอาจากอันครั้งละ
ประประมาณจะคน
ประมาณสองสามร้อยนะ
โอ้ประมาณ สองสามร้อย คนนะเมื่อก่อนเนี่ยก่อนเนี่ยหลายบ่
หลายสบายดี
โอ้ ก็ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับว่าเป็นข่าวตามที่ แจ้งไปนะครับก็คือทางพี่น้อง ชาวลาวได้โอกาสที่ต้องไปทำงานที่ นะครับประเทศไทยนะครับ โดย ทางกัมพูชานะครับได้เรียกนะครับคน
ก็มาลาวก็มาเยอะวันนี้ประมาณสองร้อยกว่าคน
โอ้วันนี้ประมาณสองร้อยกว่าคนนะทุกท่านนะนี่โอ้โห นะครับ นี่แหละครับเป็นโอกาสนะครับก็คือกัมพูชากับลาวมานะครับ โอเคเลยนะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็มีการตรวจนะครับโดยน้องเคนายเหมือนเดิมทุกท่านเห็นไหมครับน้องเคนาย นี่ สุนัขดมกลิ่นนะครับดม หา สิ่งผิดปกตินะครับโอ้หล่อมากเลยครับตัวใหญ่ใหญ่ทุกท่านนะ น่ารักมากเป็นสี สีน้ำตาลนะครับน้ำตาลน้ำตาลดำสลับขาวนะครับ อ่า เป็นพันธุ์แอลเซเชียนนะครับหางตกนะครับอุ้งมือใหญ่ หัวยาวนะครับ ถ้าเป็นพันธุ์ ลาบราดอร์เขาจะเป็นหัวใหญ่ หัวใหญ่อุ้งเท้าใหญ่หางตก ขนจะ ปุยกว่านี้นะครับ มันกว่านี้นะครับ เอาประมาณนี้ทุกท่านนะ เข้ามาถ้าเราถูกต้องตามนะก็ไม่มีปัญหาครับถูกต้องนะครับ นะถ้าเข้ามาให้ถูกต้องนะครับเนาะ ไม่ได้นำอะไรที่มันผิดปกติผิดกฎหมายเข้ามาก็ถือว่าเข้ามาแบบปลอดภัยครับผม อันนี้ก็คือมาตรวจอีกแล้วนะครับ ตรวจ ความเรียบร้อย นะครับ เป็น น้องเคนายครับน่ารัก นี่ ก็มีเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นป่าไม้มีเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของด่าน ตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็มีทหารพรานนะครับ นี่ ไปแล้วครับตรวจเสร็จแล้วก็ไปแล้ว นะครับ โอเคทุกท่าน
น้ำบ่อยู่นี่
ก็ตรวจ
เสียห้าสิบบาทบ่
ทุกคนครับที่มีกระเป๋าแบบแปลกๆนะครับโอ้อันนี้ โอ้มุดแล้วครับมุดแล้ว
ย่านเพิ่นบ่จักทางมา
ไปตำรวจเหรอคะรถมันไปเลย
เราอยากรู้ว่ามี
โอ้ยายลูกแล่นมาหา
อยากรู้ว่ามีแล้วน้องเขาจะทำยังไง
มันไม่มีสัญญาณเด็กนะอีหนูไปถึงกรุงเทพ
ทุกท่าน โอ้ น่าจะเป็นกระปุกปลาร้าทุกท่าน
หาหมอ โรงพยาบาลหลวงไปน้ำเล่า ไปแม่นี่โรงพยาบาลหลวงไปแม่ไปกันนี่โรงพยาบาลหลวงเลย
อยู่มุกมุกดาหารแล้วค่ะ
นี่นะครับ
ไปแล้วแม่
จะได้ไปบกส
นี่นะครับ โอ้ได้ภาพเด็ดเลยครับเสื้อผงเสื้อผ้าออกหมดนะครับถ้ามีอันไหนที่สงสัยนะทุกท่านนะ เพราะว่ามันก็มีข่าวนะครับข่าว ประมาณสักเดือนหนึ่งนะมีการ นะครับ เอา สิ่งที่ ไม่ถูกกฎหมายนะนำเข้าในราชอาณาจักรนะ ก็มีการตรวจ นะครับ แต่ว่าน้องเขา
พูดเท่าไหร่
น่าจะร้อน น่าจะร้อน โอ้นี่ตรวจแล้วครับ
ว่าเพิ่น
ตรวจแล้วตรวจแล้ว
เด็กน้อยมีเด็กน้อยคนหนึ่งเลย
ไปบอกเลยมาแม่ ลาแล้วกีฬามาแม่
โอ้
ไปอยู่บ่
ถ้าเจอเนี่ยเขา
มาแม่
เขาจะทำยังไงรอดูทุกท่านลุ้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 น ลุ้น ลุ้นนะครับลุ้น
มันไม่รถเขาบอกต่อได้
ลุ้นนะครับลุ้น รอไหมครับทุกท่านเคนายรอไหม รอนะรอรอ ก็เป็นบรรยากาศนะหน้าด่านตรวจคนเข้าเมือง มุกดาหารนะครับมุกดาหารคัสตอม ศุลกากร มุกดาหาร Immigration นะครับ มุกดาหาร Custom House นะครับประมาณนี้เนาะ ภาษาอังกฤษก็ได้ประมาณนี้ทุกท่าน เขามีการตรวจเอกสารต่างๆนะครับถ้าเป็น บุคคลที่น่าสงสัยก็ต้องตรวจค้นนะครับแต่ถ้า ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ได้ตรวจนะครับทุกท่าน ก็ประมาณนี้ โอ้ยหล่อมากเลยเนี่ยก็หล่อเลยหล่อเลย ได้สักตัวแล้วทุกท่านเอาไปเลี้ยงเนาะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ขึ้นบนรถนะครับ รถโดยสารระหว่างประเทศ เพื่อที่จะขึ้นไปดูนะครับว่ามี อะไรที่ผิดหรือเปล่านะครับเนาะอันนี้ก็เป็น หน้าที่ของเพื่อนเนาะท่าน เป็นรถโดยสารระหว่างประเทศ นะครับ ที่จะนำพี่น้องทาง ประเทศลาวนะครับที่ข้ามมาในประเทศไทย จะต้องไปทำงานที่ จังหวัดใหญ่ๆของเมืองไทยนะครับ อาชีพที่พี่น้องชาวลาวนะถ้าได้เข้ามาดูคลิปผมคลิปนี้นะ อ่า นะครับพยายามนะทุกท่านทำงานอะไรที่เขาให้ทำนะครับก็พยายาม สงบเสงี่ยมนะครับอย่าทำตัวเด่นนะครับถ้าทำตัวเด่นนี่มันก็จะนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนดังข่าวนะครับ งานที่ทำได้ก็มีประมาณว่าเป็น ลูกจ้างหน้าร้านนะครับลูกจ้างในร้านนะครับ แม่ค้าแม่ขายเล็กๆน้อยๆนี่ได้อยู่นะครับแต่ก็อย่าทำให้มันเป็นเด่นนะครับถ้าเด่นนี่ก็ ไม่ดีครับไม่ดีเนาะ ก็ประมาณนี้ เราก็ได้คำตอบแล้วนะทุกท่านนะ คำตอบที่ ชัดเจนแล้ววันหนึ่งข้ามประมาณสองร้อยท่านนะครับ ก็น่าจะนี่แหละ ต้องข้ามไปทำงาน นะ นี่เป็นโอกาสอันดีครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมเดินทางปลอดภัยทุก หลักกิโลเมตรนะครับทุกท่าน นี่นะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับทุกท่าน ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวลาวนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ นี่แหละครับ การเดินทางก็ เต็มไปด้วยความยากลำบากนะต้องขนกระโปงกระเป๋านะครับ นะครับต้องหาเงินค่ารถโดยสาร ค่ากินค่าอยู่นะไปทำงานแล้วขยันขันแข็งครับอดทนสู้นะครับ สู้สู้สู้แล้วก็ นะครับพยายาม ประหยัดนะครับประหยัดแล้วก็ส่งเงินมาที่บ้าน เนาะ เลี้ยงครอบครัวนะครับ ขอทุกท่านโชคดีครับนี่ครับก็เป็นรถนะโดยสาร รถโดยสารประจำทางของ สวรรณเขตนะครับ มุกดาหารสวรรณเขตลาวไทย International Bus นะครับ ไปแล้วนะ ยินดี ต้อนรับ สู่ประเทศไทยนะครับ Welcome to Thailand.